กรรมการดิฉันชื่อเด็กหญิงเนตรธิดาวงศ์ศรีใส กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มาจากโรงเรียนบ้านบึงสามัคคีกำแพงเขต เป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตสอง วันนี้จะนำบทเพลงสาวเพชรบุรีของคุณแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์มาขับร้อง เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ หนุ่มทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่องสู่ห้องใจฉัน เลยนี่เกือบจะปีที่รอเช้าเย็น มีหนุ่มชาวกรุง ฝากความรักหมายมุ่ง ไม่วางเว้น ถึงมีสร้อยทองสองร้อยเส้น ก็ไม่เห็นหวังเรียงเคียงชม แล้วใครลืมใคร ข่าวว่าพบรักใหม่ นครปฐม น้องยังกล้ำกลืน ฝืนใจคม สุดระทมแสนทรมาน มองยอดเขา วัง ยอดเขาสูงคอตั้ง จวนเสียดฟ้า โท บนโลกมี เพียงต้นยา วาสนา จึงพาเป็นรอง สาวเมืองน้ำตาล ฝากแรงเฝ้าลอยผ่าน จากใจ น้อง ขอ ถามสักคำ ยังคุณของ ทุ่งกระโจมทองไง สอง ใจ ขอบคุณค่ะ